สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบ
ว่าแต่กบมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะมีวิธีการเลี้ยงดูยังไงเอ่ย
สายพันธุ์กบและชนิดที่นิยมเลี้ยงในไทยนะครับ เราจะยกมา 2 ตัวอย่างคือ 1. กบนานิยมเลี้ยงมากที่สุดเพราะว่าโตเร็ว แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ กบ American bullfrog ตัวใหญ่โตไวแต่ต้องการพื้นที่กว้าง
หลักการเลือกสายพันธุ์กบควรเลือกสายพันธุ์ที่โตเร็วและแข็งแรงและทนต่อโรค ต้องเหมาะสมกับสภาพอากาศที่เลี้ยงและพื้นที่ที่ต้องเลี้ยงดู เลือกกบที่มีความต้องการของตลาดสูงเพื่อที่จะไม่ถูกกดราคาค่ะ
วิธีการปล่อยกบลงบ่อนะครับ 1. ควรปรับอุณหภูมิถุงก่อนปล่อยแช่ลงในบ่อ 15-30 นาที ปล่อยกบช่วงเย็นหรือตอนเช้า เพื่อลดความเครียด ค่อยๆเทน้ำออกจากถุงให้กบเนี่ยปรับตัวกับอุณหภูมิให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้กบเฉาตาย
อาหารและวิธีให้อาหาร อาหารลูกกบกินเป็นแหนแดงหนอนแดง โตขึ้นจะกินเป็นอาหารเม็ดปลากินปลาเล็กและแมลง ให้อาหารวันละ2-3 ครั้ง ควรให้อาหารตอนเช้ากับตอนเย็น ไม่ควรให้มากเกินไปป้องกันน้ำเน่าเสียค่ะ
เราไปดูการให้อาหารและการล้างบ่อกบกันเลยครับ ตามมาตามมาจะพามาดูวิธีการล้างบ่อกบนะครับ ว่าเราเนี่ยล้างบ่อกบกันยังไง อันดับแรกนะครับ ปล่อยน้ำในบ่อออกก่อน แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดภายในบ่อกบว่ามีเศษหรือสิ่งปฏิกูลอะไรที่ทำให้น้ำเสียไหมนะครับ เราจะมาเปิดน้ำเพื่อจะล้างสิ่งปฏิกูลออก เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเน่าเสียนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาเปิดน้ำใส่บ่อกบหลังจากที่เราเนี่ยล้างบ่อกบเคลียร์สิ่งปฏิกูลออกหมดแล้วเพื่อไม่ให้น้ำกบเนี่ยเน่าเสีย เราควรล้างบ่อกบประมาณ 2-3 วันต่อครั้งนะครับ นี่เราจะมาเปิดน้ำให้น้องเพื่อให้น้องได้มาเล่นเพราะว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำให้น้องได้ผ่อนคลายนะครับ ตอนนี้น้องหลบอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่ากบเนี่ยเป็นสัญชาตญาณของมันที่มันจะหลบศัตรูนั่นเองปิ้วปิ้วมาต่อมาเราจะมาให้อาหารกบหลังจากที่เราล้างบ่อเสร็จแล้วนะนี่เทให้น้องไปเลย อันนี้นะครับเสร็จแล้ว อัตราการให้อาหารกบนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดและช่วงอายุของกบ โดยปกติจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวของกบ ตามช่วงวัยดังนี้ ช่วงลูกอ๊อดวัยแรกเกิดถึง 1 เดือน ปริมาณอาหาร 3-5% ของน้ำหนักตัว ให้อาหารวันละ 3-4 ครั้ง อาหารที่ใช้ไข่แดงต้มบด สาหร่าย นะครับ ช่วงที่ 2 ลูกกบอายุประมาณ 1-2 เดือน ให้อาหาร 5-7% ของน้ำหนักตัว ให้อาหารวันละ 2-3 ครั้ง อาหารที่ใช้ไรแดงหนอนแดง อาหารเม็ดขนาดเล็ก กบรุ่นอายุ 2-4 เดือน ปริมาณอาหาร 3-5% ของน้ำหนักตัว ให้อาหารวันละ 2 ครั้งเช้าและเย็น อาหารที่ใช้อาหารเม็ดโปรตีน 30-40% แมลงและปลาเล็ก กบโตเต็มวัยอายุ 4 เดือนขึ้นไป ปริมาณการให้อาหาร 2-3% ของน้ำหนักตัว ให้อาหารวันละ 1-2 ครั้ง อาหารที่ใช้เมล็ด อาหารแบบเมล็ด ปลา ไส้เดือน และกบตัวเล็ก อย่าลืมนะครับ สังเกตปริมาณอาหารที่เหลือ หากกบกินไม่หมดเนี่ย สามารถให้ลดลงได้ หากกบมีการเคลื่อนไหวน้อย ควรลดอาหารเพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคอ้วน ควรให้อาหารตอนเย็นหรือตอนเช้า เพราะเป็นเวลาหากินตามธรรมชาติของกบครับ ประโยชน์ของการเลี้ยงกบนะครับ ในเชิงเศรษฐกิจ กบสามารถสร้างรายได้ได้ดี และสร้างกำไรได้ดีอีกด้วย เชิงอาหารกบเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนสูง และมีคุณค่าทางโภชนาการเยอะ เชิงระบบนิเวศ ช่วยควบคุมแมลงและศัตรูพืช เชิงสันทนาการเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามหรือศึกษาในเชิงวิทยาศาสตร์กันครับ
ค่ะต่อไปเราจะนำกบที่เลี้ยงไปแปลงเป็นเมนูอาหาร มาดูกันว่าเราจะรังสรรค์เป็นเมนูอะไรไปดูกันเลย
อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำอาหารได้เนี่ย เราต้องมาหาวัตถุดิบก่อน ซึ่งในวันนี้วัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือกบ งั้นเรามาดูวิธีการจับกบกันเลย ไปชมกันเลยครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เราจับกบเสร็จแล้ว เราจะนำกบมาผ่า เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดกบเสร็จแล้ว เราจะนำกบมาย่างให้สุกนะครับ เสร็จแล้วเตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะนำกระเทียมหอมแดงใบมะกรูดมาหั่นนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำลงมาทอดในกระทะให้เหลือง แล้วตักออกพักไว้ครับ เราจะเอากบที่เราย่างเสร็จแล้ว มาแกะเพื่อที่จะเอาเนื้อกบไปทำอาหารต่อครับ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้ว เราจะนำเนื้อกบที่แกะแล้วมาคลุกกับเกลือครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เราจะนำเนื้อกบลงทอดในกระทะ ตรงนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่เนื้อกบลงไปครับ เราจะนำเนื้อกบที่ทอดแล้วมาตำครับ เสร็จแล้วปรุงรสตามใจชอบได้เลยครับ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้วเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบครับ หลังจากนั้นนำกระเทียมหอมแดงพริกแห้งและใบมะกรูดที่เราทอดไว้นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับน้ำพริกกบทอดแซ่บระเบิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตักใส่จานแล้วก็จะเอาไปให้ทุกคนชิมกันครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยว่ามันจะอร่อยแค่ไหนกันครับ
แซ่บไม่ใช่ไหน พอชิมมึง
โอ้ แซ่บแซ่บคือเก่าล่ะว่าแต่เฮ็ด อืมอร่อย
นี่พอมาชิมนี่เบิ้ง
โอ้ชิมมาดูครับชิม น้ำตาลใส่อีกหน่อยได้นะ
โอ้คือแซ่บเถอะวะ
มันได้กิน
แซ่บแซ่บ มันควรมีช้อนในฉันชิมเนี่ย ไม่กินเลย มันไม่กรอบ
เพราะว่ามันทำนานแล้วไงคะ
อืมถ้ากรอบนะจะโอเคกว่านี้ ตอนแรกมันกรอบอยู่แล้วก็ไป
เมื่อทำวันแรกกรอบมาก
ทำวันแรกอร่อยมาก
ใส่ตู้เย็น อ๋อคาแมนเหรอเนาะแต่รสชาติโอเคนะ ถ้าจะเค็มกว่านี้นิดนึง กูอาจจะมาเค็ม เราก็ไปหา
มันเป็นคล้ายๆน้ำพริกกากหมูแต่เอาเนื้อกบมาทำ
อืม
มันเป็นยังไงบ้างคะ
แซ่บอยู่